เราจะไม่ได้มารีวิวอะไรหรอกแต่เราจะมาให้ท่านผู้ชมได้รับความอิ่มเอมในการเล่นอะคูเลเล่นะ กับท่าแรกๆของพวกเรานะฮะไปชมกันเลย
คูเลเล่เปล่า
พวกเราไหนวะ
เขิมมากอ่ะ
อู้ดูหน้ามัน
ครับนะตอนก็จากแรกต้องบอกว่านะพิธีกรดีไม่เป็นหรอกนะ นะ
ดีดีขอซีซี
ก็ มั่วคอร์ดไปงั้นแหละ
ขอซีขอซีขอซี
คนแรกก็ไม่ใช่ไม่ใช่ของพิธีกรนะคะ
กูเล่นของคนถ่ายนะ
เดี๋ยวไม่นานก็จะพังแล้วค่ะ
นะ
เนี่ยเอ็นเริ่มขาดแล้ว
ถ้าว่าอีกไม่ถึงนาทีก็สายต้องหลุดสายหนึ่งอะไรนะคะคาดคาดอย่างนั้นนะครับ
มันเพี้ยแล้วค่ะ
นะวันนี้เราจะมีวิธีสอนนะการเล่นอะคูเลเล่แบบใส่ท่าทีเข้าไปนะ
อูคูเลเล่อูคูเลเล่
เดี๋ยว
ปิงอ่ะ
เดี๋ยวถ้าดิบถ้าต้องทำท่าอิ่มเอมใจแบบแรกๆนะ
แล้วเป็นไร
ก็ต่างอะไรกับเมื่อกี้วะ
แล้วก็นะ ท่านึงนะลีลาใหม่ปากหยือ
เป็นไผ่ไงวะ
น่าเกลียดอ่ะ
นะวันนี้ขอจบแค่นี้ก่อน บ๊ายบาย Red Channel